นาฬิกายังวันมันบ่เดินนะ เจ้าเบิ่งแต่นาฬิกา เด้อพี่น้องบ่อยากเข้ามาอะไร สวัสดีทุกคน ดึกมามันก็ สิง่วง เที่ยก็ไป เยี่ยมบ้านพี่น้องเนาะ เจ้าสิไปเยี่ยมบ้านพี่น้องเขาไปเจ้าก็ เขาจะขึ้นก่อนเขาก็ขึ้น ขึ้นแน่เล็กก่อนแน่เล็กน้อยก็บ่เป็นหยัง สวัสดีค่ะ นั่งทอพัดลมเนาะ มานั่ง พัดลมทอตาคือจังว่าอยากนอนอยากนอน มันตาว่าขึ้นไปขึ้นเอออยู่ใกล้กันนี่แหละสนอ ข้อยก็เป็นคนบ้านฝ่ายนี่ล่ะชัยภูมิคือกันนี่ล่ะสน พี่น้องว่าได้พี่ว่าได้คะแนนได้นาทีดอกมือนะเพราะว่าบ่มีพี่น้องคอมเมนต์จักคนเลย บ่ได้บ่ได้มื้อนะยายสถิตบ่มาเลยมื้อนะ ยากหยังบ่ ยากหยังบ่บ่เห็นเลยมื้อนะแกก็บ่คอมเมนต์มา คอมเมนต์มาดูแว่บ่มีคอมเมนต์จ้าคนก็เบิ่งซื่อๆ นี่มีสามคนขอหรอ ครึ่งครึ่งชั่วโมงมีสามคน <laughs> คือหน่อย คุณมาลีสัมพลกำลังรับ ห้อง ยาเวะ กินน้ำก่อน ดับไฟก่อนบัดพี่น้องอ่ะ คันอยู่เว้าแฮงหลายก็ย้านเพิ่นได้ยินเนาะพี่น้องเพราะว่านั่งเว้าอยู่ลุ่ม ที่นั่นมันนั่งเว้ากับผู้ใดเพิ่นส่องมาเด้เพิ่นก็เหลียวเบิ่งเหลียวเบิ่งอยู่คือนั่น ผู้บ่าวอั่นเกาหลีก็มา บ่าวบ่าวชัยภูมิ <laughs> คนบ้านยังไหวไม่แวะมา ไปเว้าอีหยังเนาะ บ่มีแนวสิเว้าเนาะ <laughs> จักสิเว้าอีหยังโปรไฟล์ มันบ่คุ้นน่ะพี่น้อง มันเลยบ่รู้จักว่า เป็นไผนะ ถ้าเราเห็นกำลังรับชมขอบคุณหลายๆจ้า แวะ ได้เด้อพี่น้องยินดีต้อนรับ แม่จันสินั่งเบิ่งพี่น้องนี่แหละ เด้อพี่น้องบ่อยากเข้ามาอะไร สวัสดีทุกคน สวัสดีค่ะมื้อนี้พี่น้องบ่หลายเลย สวัสดีเพื่อนๆเข้ามาแล้วจ้า ย่านจะไปสอนสิบ่บอกมันหม่องสอนเนาะ ยายยุ เจ้าคือบอกหม่องสอนข่อยแหน่เดี๋ยวนี้ ไปว่าซิดอก นาทีมันหลายเนาะพี่น้อง ถ้าเราบ่ไลฟ์มันก็สิบ่ นาทีเราสิบ่ขึ้นนะ บัดไปเปิดเบิ่งพอเซาแล้วไปเปิดเบิ่งแม่นหลานชายเจ้าของ โอ้ยสันหัวก่อนแล้วเจ้าของเลยสิตายไปหลงเว้ากับหลาน กินน้ำจากเท้ากันเด้อถ่ายอยู่นี่ละ ให้เวลาก็เห็นหน้าคือเก่าแหล้วเนาะคุณมาลี ได้เวลาก็มาทักทายคือเก่าล่ะ ฮ้อน เบิดมื้อเบิดค่ำแต่จนเบิดเบิด จักว่าคุยกับพี่น้องผู้นั้นคุยกับพี่น้องผู้นี้เจ้าผู้ใหม่ผู้เก่า ใหม่ๆไปหน้าก็ แม่จันสินั่งเบิ่งพี่น้องนี่ล่ะ หยุด <laughs> เว้ากับหลานตั้งโดนตั้งดีบ่รู้จักเดะแม่นผู้ใด แม่นไผ อั่น คอมเมนต์มาบอกแหน่อยู่บ้านใด อำเภอใดจังหวัดใด รับชมจากไสจ้าแม่น้อยจัน รับชมจากไสจ้าแม่น้อยจัน แม่น้อยจันนี่เป็นคนทางใดล่ะ เว้าเรื่องเฮ็ด เล็บเฮ็ดตีนไปอีกแล้วพี่น้อง ว่า ได้เกือบบดหลาย เฮ็ดงานอยู่ไสบอก กำลังรับชมอยู่ไสก็อั่นคอมเมนต์มาบอกแหน่เด้อพี่น้อง นาทีมันหลายเนาะพี่น้อง ถ้าเราบ่ไลฟ์มันก็สิบ่ นาทีเราสิบ่ขึ้นนะ สวัสดีค่ะ อันลุงมันน่ะฮ้อน หอก็เข้ามา ไม่ปินดีวิเศษกำลังรับชมขอบคุณมากๆเลยค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อ มันจั่งค่อยสินั่น ต้องเชื่อกันกด สวัสดีค่ะ โอ้ย พี่น้องเอ้ยใกล้จะได้เวลา ล้ำล้าแล้วล่ะ กดซ่าเอา เจ้าสอนมาเมื่อวานนะ โอ้นี่ไปสอนเขียดเสียเนาะสนุก อยู่นาผู้ใดย้ายอยู่หลังผู้ดิน นี่ยังมีแต่พี่น้องอ่ะเลาะบ้านเขานี่เนาะพี่น้องใจคุ้มน่ะหลายหลายมาเก็น ว่ามันอยู่ขวางอยู่ไก่ แนะนำบ้าน รู้จักเด้อพี่น้องคันว่าเป็นภาษาไทยมันสิอ่านได้เนาะ เป็นภาษาอังกฤษแฮ่งแล้วซาดซะละบัดนี้ แฮ่งไปเปลี่ยนโปรไฟล์ดูบัดแฮ่งดอก แต่ว่า ขึ้นไลฟ์สองทุ่มไปลงสามทุ่มอีพ่ออีแม่เอ้ยปรากฏว่านั้น เวลานั้น ปรากฏว่านาฬิกาคือจั่งบ่ย่างบ่เดินนะอยากนอนล่ะ นาทีมันเยอะนาทีหกหมื่นนาทีพอ ก็เลยไลฟ์สดจักหน่อย ไลฟ์ สวัสดีทุกคนเด้อพี่น้อง สวัสดีค่ะ กฤษณาคังทองกำลังรับชมคังทอง เป็นไดน้อทั้ง หม่องอยู่หม่องเซาฮ้อนบ่ ตูม <laughs> ทั้งใดเพิ่นเสริมสวยเฮ็ดดีตีนนะ เสริมสวยตีนนะเฮ็ดเล็บนะ บอกในเด้อสิไปเฮ็ด ได้เวลาก็ร่อนจ้อนคือเก่าละยาย เราเฝ้าทั้งก็เป็นหวัด <laughs> เป็นหวัด ห้อง ยาเวะ น้ำก่อน ดับไฟก่อนบัดพี่น้องไปนั่งเบิ่งพี่น้องก็ได้ด้วย มีเท่านี้ล่ะพี่น้องเข้ามาเนาะ มีคอมเมนต์เดียวคอรอ พ่อวิระกล่องกิ้ง <laughs> ยายดายายดาท่านได้เข้ามา มาแล้วมาแล้วโปรไฟล์แวบๆมาแล้ว สวนกันกับพ่อญี่ปุ่นพ่อญี่ปุ่นเขียน สวนกันไปสอนอยู่ไหมอันฟาร์มไก่หม่องหม่องบ้านตะไก่ โอ้ยเขาเป็นซื่อๆเขาเลี้ยงกันยังน้อยจ้างอะว่านี่มั้ย <laughs> เออ ไอ้ซื่อหรอก <laughs> ยังว่าค่อยค่อยๆยันคนได้ยินสนุก เว้าแฮงบ่ได้คนที่ได้ยินว่าบ่เขียวว่ายายจังได้จุดอีกแล้ว เปล่าน้ำพี่น้อง สวัสดีค่ะ คุณมาลีสัมพลมาแล้ว มาคนเป็นคนแรกเลย ขอบคุณมากมากค่ะ นอกจากคนที่เบิ่งย้อนหลังให้เด้อผู้คนเข้ามาลุ้นมาเห็นไลฟ์สดยายจัง เพิ่นจะเสียยังค่อยเสียนั่น คอพัดลมเนาะ มานั่ง